อานาเต้นๆเลย เข้ามา ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายเนาะทุกคนเบลก็ส่งของส่งอะไรเสร็จกว่าจะกลับมาไปซื้อของมาเพิ่มเติมเนาะก็ประมาณ10 โมงกว่าจะเที่ยงแล้วนะทุกคน วันนี้เบลจะไปส่งน้องชายที่สวนตัดปาล์มนะทุกคนเบลจะพาทุกคนไปดูสวนตัดปาล์มในการทำงานของน้องชายของพ่อเวลาทำงานเขาทำงานกันยังไงบ้างเนาะวันนี้น้องชายกับพ่อมาตัดปาล์มที่สวนใกล้ๆห้องพักนี่แหละทุกคนที่เบลบอกว่าพ่อแกจะไปหลายสวนมากแกจะไปบางทีไปไกลหรือว่าใกล้แต่ว่าคราวนี้แกมาสวนใกล้ๆห้องพักที่เบลเช่าให้แม่อยู่ใช่ไหมแต่ว่าสวนนี้แม่บอกว่าไปได้เลยมันไม่มียุงมันไม่ค่อยมีแบบว่าแมลงมีพิษอะไรมากมายเพราะว่าสวนค่อนข้างจะแบบว่าหญ้าไม่ค่อยเยอะแล้วก็ยุงไม่ค่อยเยอะสวนค่อนข้างปลอดโปร่งเราก็เลยจะไปกันนะวันนี้ทุกคนสวนตรงนี้ห่างจากห้องพักก็ประมาณ 2-3 นาทีขับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะทุกคนแต่ว่าเดินมาก็เป็น10 นาทีอยู่นะก็จะมีต้นปาล์มเยอะมากแถวนี้ต้นยางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนมากก็จะเป็นต้นปาล์มที่เยอะสองฝั่งข้างทางเนี่ยเขาก็จะเป็นสวนเป็นญาติๆกันนะทุกคนเห็นแม่บอกว่าฝั่งนี้เป็นของแม่ฝั่งนี้เป็นของลูกฝั่งนี้เป็นของลูกเขยเนี่ยเราก็มาตัดของ ลูกสะใภ้นะทุกคนก็จะเป็นของสวนของใครไม่รู้แต่ว่าเขาก็เป็นยังหนุ่มอยู่นะเห็นนายเขามาดูด้วยเวลาที่เรามาตัดเขาก็มาตรวจมาดูงานว่าของเขาเสร็จหรือยังนะทุกคนเขาก็มาดูด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเบลก็จะมาถึงสวนนี่ก็คือบรรยากาศในรอบสวนที่เรามานะทุกคนเข้ามาก็เห็นน้องชายกับพ่อนั่งพักเหนื่อยเนาะเพราะว่าตัดมาก็เยอะอยู่นะมาตั้งแต่เช้าเพราะว่าตัดรอน้องชายคนเล็กเพราะว่านางก็ไปกับเบลไปตรงนู้นไปซื้อของนี่เพราะว่าเบลยิ่งกระชั้นชิดมากเบลก็จะไปซื้อของแล้วก็ไปเตรียมของส่งของทุกวันก็ไปตามล่าหาสตอก็มาไปส่งของทุกวันเลยทุกคนก็ไปคนเดียวไม่ได้ยังไงก็ต้องให้น้องไปช่วยแต่พูดอีกอย่างก็เหมือนเป็นภาระของคนอื่นเหมือนกันนะเวลาไปไหนมาไหนต้องมีคนพาไปนู่นไปนี่เฮ้ยพูดแล้วก็แบบ ไปเป็นภาระคนอื่นแต่ว่านานๆเดี๋ยวไปทีแล้วกันเนาะทุกคนถ้าไปบ่อยๆก็ไปเป็นภาระคนอื่นเราก็ไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่นะ เนี่ยก็เป็นลูกปาล์มที่ว่าพ่อแกตัดลงมานะทุกคน ลูกปาล์มน่ะมันจะมีหนามด้วยเวลาที่เขาเก็บปาล์มขึ้นรถอ่ะทุกคนเขาก็จะไม่เอามือไปจับนะเพราะว่าถ้าเอามือไปจับมีสิทธิ์ว่าเลือดกระฉูดไล่นะเพราะว่าหนามก็คือใหญ่มากที่เวลาที่เราจะจับอ่ะมันจะมีไม้แหลมๆที่เขาทำเป็นเหล็กเขาจะเรียกเอามาแทงแล้วก็จิ้มมันนะทุกคนจิ้มมันขึ้นรถจิ้มจิ้มแบบนี้เลยเนี่ยต้นปาล์มต้นอะไรมันก็จะมีหนามแทรกแซงออกมานี่ก็จะเป็นลูกที่มันยังดิบอยู่นะทุกคนถ้าเป็นลูกสีดำๆเงี้ยมันจะดิบ ถ้าเป็นสีแดงหรือออกสีส้มๆอ่ะมันจะสุกแล้ว คนที่ตัดอ่ะเขาจะรู้เทคนิคในการตัดแล้วก็รู้ว่าลูกไหนสุกลูกไหนดิบบางทีลูกแดงๆแต่ว่าพอตัดออกมาแล้วก็ยังดิบอยู่อันนี้น้องชายเล่าให้ฟังนะทุกคนนางก็ตัดมากับแม่กับพ่อตั้งแต่เล็กจนโตยิ่งน้องชายคนเล็กนะทุกคนก็คือเกิดที่นี่โตที่นี่โตมากับสวนยางเลยเมื่อก่อนแม่เบลบอกว่า น้องชายคนเล็กอ่ะก็คือเวลาไปกรีดยางอ่ะแม่ก็จะเอามุ้งไปด้วยแล้วก็เอาเปน่ะไปด้วยแล้วก็กางมุ้งอยู่ให้น้องอ่ะอยู่ในเปนอนคอยก็ไปกรีดยางด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคนก็คือเราเอาลูกไว้ผูกกับต้นยางใช่ไหมแล้วก็ให้ลูกนอนอย่างเงี้ยแม่ก็จะไปกรีดยางพอไปถึงต้นไหนแม่ก็จะขยับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือมันก็คือการเลี้ยงลูกแล้วก็เติบโตในสวนยางน้องชายคนเล็กก็ยิ่งเติบโตมาในสวนแต่คนโตเนี่ยคนโตเขาก็โตที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละก็ทำแม่ก็ทำงานมาเรื่อยจนมาได้งานที่ จังหวัดสุราษฎร์เนาะทุกคนเนี่ยคนนี้ก็คือโตมากับสวนยางสวนปาล์มตอนแรกแม่ก็ยังไม่ได้ทำงานสวนปาล์มนะแต่ว่าก็ทำพวกกรีดยางรับจ้างทั่วไปนี่แหละพอได้มาทำปาล์มตรงนี้แกก็ทำไปทั้งสองอย่างตอนกลางคืนก็ไปกรีดยางตอนกลางวันก็มาตัดปาล์มแบบเนี้ยตัดปาล์มก็จะมีเจ้าของสวนเจ้าของลานปาล์มก็จะเป็นคนที่ให้ที่พักอาศัยของพ่อกับแม่นะทุกคนที่ยังอาศัยอยู่ทุกวันนี้เวลาที่เราเข้าไปตัดปาล์มของสวนใครเราก็จะเอาปาล์มเนี่ยขนปาล์มที่เราตัดมาไปชั่งน้ำหนักแล้วก็ไปขายที่ลานปาล์มของเจ้าของสวนตรงนี้นะ นี่แหละน้องชายก็โชว์เทคนิคในการตัดปาล์มนะทุกคนนางแข็งแรงมากดูดิตัดชุบชับชุบชับอุ้ยแล้วเคียวเขาเรียกเกี่ยวเหมือนเกี่ยวข้าวเลยนะที่จะเป็นมีดเหมือนมีดเกี่ยวข้าวเหรอทุกคนก็จะมีไม้ยาวๆมีปรับระดับได้ไปในตัวเลยนะเนี่ยก็จะตัดกันชุบชับชุบชับแบบนี้เลยชำนาญกันมากก็ทำกันมานานแล้วเนาะแม่เบลยิ่งชำนาญกว่านี้อีกนะทุกคนแม่กับพ่อก็เป็นคนสอนเด็กทั้งสองคนนี้ในการทำงานนะทุกคนแต่ในอนาคตข้างหน้าถ้าพ่อกับแม่ทำไม่ได้คนต่อไปที่จะได้ทำก็คือน้องชายสองคนของเบลนี่แหละนางทำด้วยกันได้นะทุกคนเนี่ยก็ทุกวันนี้ก็คือมีพ่อมาคุมแล้วก็พ่อก็ทำฝั่งนู้นน้องชายก็ทำฝั่งนี้อีกฝั่งอีกน้องชายอีกคนนึงก็ทำอีกฝั่งนึงน้องชายคนเล็กอ่ะนางก็ ช่วยกันทำมาหากินนะตอนแรกก็มีเกเรบ้างแหละทุกคนทั้งสองคนเลยเกเรบ้างแต่สุดท้ายก็ไปทำงานที่ไหนไม่รอดสุดท้ายก็มาหาพ่อกับแม่เหมือนเดิมนี่แหละมันก็เป็นงานที่เขาทำแล้วแบบเขาทำแล้วเขารู้สึกแบบโอเคแล้วก็ทำแบบไม่เครียดทำงานกับพ่อกับแม่ก็คือมีความสุขมันก็คือ enjoy ไปในงานตัดปาล์มนี่เป็นอะไรที่หนักมากนะทุกคนโอ้โหเบลไปเห็นน้องชายทำแล้วแบบโอ้ยหนักปานนี้โอ้ยถ้าเป็นเบลนี่ไข้แตกแน่นอนแต่ว่าแม่ก็ทำมาจนแบบทำจนได้รถ2 คันจนทุกวันนี้ก็คือเจ็บจนเดินไม่ได้ แต่ก็อยากมีอยากได้ให้ลูกไว้ใช้เนาะทุกคนแกก็พยายามที่จะทำแต่ว่าสุดท้ายพอทำแล้วตัวเองก็มาเจ็บแล้วหนักมากเลยนะเบลก็ลองทดสอบในการตัดดูไม่ได้ทุกคนขนาดเบลตัวใหญ่ยักษ์มาหือมายังเฮ็ดบ่ได้จ้าทุกคนขนาดว่าตัวเองตัวใหญ่แล้วนะแรงไม่ถึงจ้าน้องชายบอกว่า เกี่ยวเนี่ยคมมากแบบคมแบบคมสุดๆแต่ว่าเบลทำเหมือนกับว่าเขียวน่ะมันไม่คมเลยทุกคนตัดไอ้ตัวที่เป็นก้านปาล์มเนี่ยก็คือมันก็คือหนามากแล้วตัดไม่ได้เราจับจังหวะไม่ได้เหมือนไม่รู้เหมือนกันนะเราจับจังหวะไม่ได้นะแต่ว่าน้องชายก็คือเขารู้เทคนิคในการเนี่ยเขาแงะแป๊บเดียวเนี่ยต้นปาล์มหรือว่าใบตรงใบตรงก้านมันเนี่ยก็ออกมาแล้วเนี่ยน้องชายเขาก็จะรู้จักในการทำเนาะนางก็ให้เบลทำดูนะทุกคนว่าถ้าไอตอนที่ว่านางเกาะออกมาเนี่ยเราตัดออกมามันก็ง่ายไงแต่ว่าตู้ไอ้ก้านปาล์มเนี่ยก็คืออุ๊ยทุลักทุเลมากทุกคนแล้วหนักแล้วมีหนามด้วยนะกว่าจะตัดออกมาได้ขนาดว่าน้องเบลเป็นผู้ชายนางยัง1 2 3ทีเลยเนี่ยแรงนางก็ยังขนาดเยอะกว่าเบลยัง1 2 3เลยนะต้นปาล์มตรงนี้นะเบลก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปทำน้ำมันอย่างเดียวหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไปกลั่นเป็นน้ำมันนี่แหละทุกคนน้ำมันปาล์มอะไรแบบนี้เนาะก็นี่แหละเป็นรูปร่างกว่ามันจะได้เป็นน้ำมันปาล์มมันก็ต้อง ปลูกมันก่อนแล้วก็ตัดมันออกมารอให้มันสุกเอาไปขึ้นลานปาล์มแล้วก็เอาไปส่งโรงงานเอาส่งโรงงานโรงงานก็ไปกลั่นอีกทีกว่าจะได้เป็นน้ำมันโอ้ยหลายขั้นตอนอยู่ดีเนาะเนี่ยแล้วไอ้ก้านปาล์มเนี่ยกว่าจะตัดลงได้ก็คือถ้าเราตัดการทำงานในสวนปาล์มเนี่ยเขาจะทำเป็นระเบียบเรียบร้อยสวนในภาคใต้ของประเทศไทยบ้านเราก็คือเป็นระเบียบมากทุกคนต้นปาล์มเขาจะปลูกเรียงกันต้นยางก็จะปลูกเรียงกันเป็นแถวเป็นแนวเลยนะเวลาที่เราตัดปาล์มหรือว่าตัดใบตรงก้านมันตรงใบมันออกมาแล้วเราต้องเก็บเรียงให้มันเข้าที่เป็นกองเดียวกันเป็นทางเดียวกันเลยนะทุกคนเบลก็จะมาช่วยน้องชายในการเก็บเบลลองไปตัดดูแล้วเบลไม่รอดค่ะให้นางไปตัดดีกว่าเบลก็จะเก็บช่วยแบบนี้หนักมากทุกคนอุ้ยหนักสุดๆไปเลยเนี่ยถ้าอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยถ้ามากับน้องทุกวันน่ะไม่เบลเข้าโรงพยาบาลก็เบลผอมเลยล่ะ <laughs> คงจะกินอะไรไม่ได้เลยนะทุกคนอู้หูหนักมากแต่ว่าเราก็สู้จ้าเราก็เป็นหญิงถึกและบึกบึนค่ะแบกก้านปาล์มด้วยบึบบับบึบบับเลยจ้า <laughs> ทุกคนดูดิน้องมันก็เห็นว่าเรามาช่วยใช่ไหมนางก็ตัดเอาตัดเอาจ้าไม่ดูเลยว่าเราลากเหนื่อยแค่ไหนหนักมากเลยนะทุกคนไอ้ตรงปลายมันอะไม่หนักเท่าไหร่แต่ตรงก้านมันที่ใหญ่ๆที่มันมีหนามน่ะไปจับก็ไม่ได้นะทุกคนตรงก้านจับไม่ได้เลยหนามแบบทิ่มแทงมากยิ่งก็แบบโอ้ยยิ่งกว่าต้นงิ้วอีกนะเทียบเท่าเลยนะแบบว่าลองไปปีนดูสิโอ้ยแทงหยิบยับหยิบยับเลยเลย น้องชายกับพ่อนะทุกคนนะก็จะตัดสองฝั่ง เวลาที่มาตัดสวนเนี้ยนะแม่บอกว่าแม่มาตัดนะสวนนี้คือได้เยอะมาก เราตัดเสร็จใช่ไหมเราก็จะมาเก็บเขาเรียกอะไรก้านปาล์มใช่ไหมมาเก็บให้มันเรียบร้อย แล้วเราก็จะเก็บลูกปาล์มนะขึ้นรถแล้วก็ไปส่งที่ร้านเขาจะวัดน้ำหนักชั่งน้ำหนักนะเขาก็จะเอาไปโรงงาน คือวันหนึ่งอ่ะสวนเนี้ยฝั่งซ้ายมือมันจะมีซ้ายมือกับขวามือนะซ้ายมือนี่ก็คือเก็บได้ประมาณ2คันรถเลย ก็ไปส่งแล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็เก็บใหม่ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันยังน้องบอกว่าต้องทำวันต่อไปมันไม่เสร็จทุกคน นางบอกว่าต้องทำ2วันเพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้วก็ปาล์มมันเยอะแล้วทางปาล์มเขาเรียกก้านปาล์มอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมันต้องเก็บด้วยให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าทำไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวเจ้าของสวนเขาก็ว่าเอา แล้วคนที่ภาคใต้เขาก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากสวนเขาก็ต้องทำเราก็ต้องตัดออกมาแล้วเราต้องทำเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็ดึงก้านปาล์มอะไรช่วยน้องไม่ไหวทุกคนเหนื่อยมากแล้วก็อากาศร้อนเบลก็เลยไปซื้อน้ำปั่นมาแจกน้องกับพ่อนะทุกคนก็สั่งมันก็จะมีร้านขายน้ำปั่นอยู่ใกล้ๆใช่ไหมเบลก็เลยขับรถไปซื้อแป๊บหนึ่งได้มาแล้วก็เอามาให้น้องได้กินเนาะเพราะว่าเหนื่อยมากอากาศในเนี้ยบรรยากาศลมเย็นก็จริงแต่ว่าพอเราลงมือทำงานจริงๆป๊าดว่ามันอาบน้ำเหนื่อยมากทุกคนเบลก็กลับมาบ้านนะทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยเนาะก็มาหุงหาอาหารทำกับข้าววันนี้เบลได้ปลาเขาเรียกอะไรปลากายไหมมีพี่สาวใจดีส่งมาให้เบลนะทุกคนส่งหลายอย่างมาให้เบลทุกอย่างเลยแกใจดีกับเบลมากๆเลยนะทุกคนเป็นพี่สาวคนหนึ่งแต่ว่าแกไม่ประสงค์ออกนามแกส่งปลากายมาให้เบลนะทุกคนประมาณ 2-3 โลได้ส่งมาก็บอกว่ามันอร่อยนะวันนี้เบลก็เลยจะทำแบบเป็นหมกใส่หม้อนะทุกคนเอาใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่น้ำปลาร้าก็หมกแบบเฮ็ดอ้อเจาะแหมเขาเรียกยังไงอ้อเจาะก็คือทำแบบให้น้ำพอมันขลุกขลิกอ่ะเหมือนเอาเราไปนึ่งหมกปลาแต่ว่าจะเอาหมกใส่หม้อแล้วก็ทำให้มันแบบขลุกขลิกมันจะอร่อยมากเลยนะทุกคนเบลว่าจะทำกับข้าวน่ะไปให้น้องชายกับพ่อด้วยเพราะว่าปลามันเยอะถ้ากินกับแม่2คนเนาะก็คือไม่ไหวหรอกจ้ะเดี๋ยวก็เอาทำทีเดียวแล้วก็ไปแบ่งกันด้วยเนาะที่บ้านไม่มีตู้เย็นค่ะทุกคนต้องรีบทำเขาคือส่งถ้าเป็นของสดอ่ะก็คือทำวันนี้เลยแล้วก็เอาไปอุ่นเอาเนาะเอาใส่หม้อหุงข้าวไว้แล้วก็อุ่นเอาไม่งั้นอ่ะก็คือมันจะเสียมันจะกินไม่ได้นี่ก็คือหน้าตาปลากายนะทุกคนเขาหั่นมาให้อย่างดีเลยนะเนื้อมันแน่นมากทุกคนเบลก็จะมาทำเป็นหมกปลาเนาะที่บ้านเราก็คือมีเตาแก๊สทำกับข้าวตลอดเวลาโอ้ยไม่ต้องไปซื้อเขากินตั้งแต่ย้ายมาอยู่ห้องเช่าก็คือเลิศเลอ perfect มากทุกคนเบลก็จะทำแบบบ้านๆนะสูตรใครสูตรมันนะทุกคนสูตรนี้ก็คือถามแม่เอาจ้าลืม <laughs> ไม่งั้นก็ถาม Google ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแบบโอ้ยผงนัวใส่เข้าไปได้จากกิโลหนึ่งค่ะแบบเลิศเลอ perfect มากผู้อยู่สวนปาล์มก็สิหัวลกหัวหล่อนบ่เนาะ <laughs> แต่ก็อร่อยนั่นแหละ บ่แซ่บมันก็บ่แซ่บ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยเด้อจ้า ใส่หลายก็แซ่บหลายค่ะ มือนี้อนามัยไม่ต้องเข้านะจ๊ะ ขยำไปเลยจ้า เพราะว่าเราทำกินเองเนาะ <laughs> ล้างมือแล้วนะคะ หมกปลานี่มันทำไม่นานนะทุกคน ไปทำเสร็จเบลก็จะเอาขับรถเอาไปให้น้องได้กินเป็นอาหารเที่ยงเนาะ ไม่ใช่เที่ยงแล้ว บ่าย 3 แล้วแหละ กินแบบทำงานมาเหนื่อยๆ ได้กินแบบนี้ก็คง โอ้ย อร่อยมากเลยนะทุกคน ใครจะสั่งปลาร้า สั่งไตปลายังสั่งได้นะ ไตปลากับปลาร้าเบลส่งยอดรวมทีเดียววันที่ 3 กันยานะคะ ใครสนใจทักมาหาเบลได้เลยจ้า สำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาทุกคนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ